ถามต่อไปจากคุณต้นอ้อนะครับ ฌานกับญานคืออะไรคะ แล้วต่างกันอย่างไรคะ
ฌานคือการเพ่ง การเพ่ง การจดจ่อ การ ควบคุมบังคับให้จิตไปตั้งอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง แล้วให้มันอยู่อย่างนั้นที่เราว่าฌาน ญาณคือการรู้รู้ตามความเป็นจริง การรู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งนี้คือทุกข์ สิ่งนี้คือเหตุของทุกข์ สิ่งนี้คือความดับของทุกข์ สิ่งนี้คือข้อปฏิบัติเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ อันเนี้ยเป็นญาณ
ทำยังไงให้เลิกกลัวผีครับ
ระลึกถึงพระรัตนตรัยด้วยบทระลึกที่ว่าพุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ระลึกอย่างเนี้ยย้ำย้ำซ้ำซ้ำย้ำย้ำซ้ำซ้ำจนเราสามารถหน่วงเหนี่ยวเอาบทนี้มาเป็น ตัวระลึกทางใจได้เองเป็นอัตโนมัติ คือมันจะเกิดการระลึกรู้หน่วงเหนี่ยวไว้ประจำจิตประจำใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาได้ ถ้าทำได้อย่างเงี้ยความกลัวจะหายไป
ชีวิตที่พวกเรากำลังดำเนินอยู่มันเป็นความฝันที่เรากำลังหลับไหลอยู่หรือเปล่าครับพระอาจารย์
เข้าใจชีวิตได้ดีมาก ถูกต้อง เราอยู่ในความฝันในขณะที่กำลังหลับไหลอยู่ ฉะนั้นพระองค์จึงมาปลุกเราให้ตื่น เพื่อจะมองโลกตามความเป็นจริงให้ได้ ปัจจุบันเราก็ยังเป็นเราอยู่ แต่โมหะมันทำให้เราหลงอารมณ์ที่ เกิดขึ้นในอดีต จะเป็นความผิดพลาด ความ สิ่งที่น่าละอาย สิ่งที่มันเป็น โทษ สิ่งที่เรา เป็นความทุกข์ ที่เมื่อสิ่งนั้นปรากฏอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ทุกข์กับมันได้นี่แหละคือลักษณะของโมหะ เพราะหลงเข้าใจว่าอดีตที่ล่วงไปแล้วเนี่ย มันทำให้เราทุกข์ ซึ่งอดีตไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่ความหลงไม่รู้ของใจเราเองต่างหากที่ไม่รู้จักอดีตตามความเป็นจริง ทำให้เราหลงเอง คือความหลงของเราเนี่ยหลงไปในอดีตเอง ว่าอดีตทำให้เราทุกข์ ปกติจิตเนี่ยถ้า มันคิดในเรื่องอดีต หรือมีอดีตมาปรากฏ มันไม่ได้ไปเป็นอดีต มันก็เป็นปัจจุบันนั่นแหละ ก็คือมันจะมาปรากฏในใจเราได้ก็ปรากฏในขณะที่เป็นปัจจุบันนี่แหละ ไม่ใช่ย้อนไปในอดีตที่ผ่านมาแล้วไปปรากฏหรือไปรับทราบมัน ไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อมันปรากฏมาเป็นปัจจุบัน มันคืออดีตไหนก็ตามที่มาปรากฏบนจิตใจเราขณะนี้ มันเป็นปัจจุบันทั้งนั้น ไม่มีอดีตหรอก มันก็คือปัจจุบันนั่นแหละ เพียงแต่เรื่องราวต่างหากที่เป็นอดีต ฉะนั้นตัวสัญญาขันธ์เป็นตัวปัจจุบัน สัญญาขันธ์เป็นเรื่องตัวจำ สัญญาขันธ์เป็นตัวปัจจุบัน อารมณ์เป็นเรื่องของอดีต ทีนี้เมื่อเรา หลงเป็นทุกข์กับอารมณ์ที่เป็นอดีต เราก็ต้องกลับไปทำความเข้าใจว่าอดีตคือสิ่งที่ล่วงไปแล้วละไปแล้วดับไปแล้วหมดไปแล้วสิ้นไปแล้ว เมื่อสิ่งนั้นมันละไปล่วงไปหมดไปสิ้นไป แสดงว่าที่ปรากฏขึ้นทางใจอีกครั้งหนึ่ง มันไม่ใช่ความจริง มันเป็นเพียงแค่สัญญาขันธ์ การที่เราไม่ได้เรียนรู้สัญญาขันธ์คือความทรงจำเนี่ย สัญญาขันธ์จึงลวง เรียกว่าสัญญาลวง สัญญาลวงเนี่ยลวงว่าเป็นจริงกับเรื่องนั้น ยังมีความผูกติดกับสัญญาว่าเราเป็นในสิ่งนั้นสิ่งนั้นเป็นเรา เวลาอดีตที่มาปรากฏผ่านสัญญาเนี่ย ความสำคัญมั่นหมายในสัญญาว่าเป็นตนเนี่ยจึงทำให้เอาอารมณ์อันเป็นอดีต สร้างความทุกข์ในตัวตนตัวเราขึ้นมาได้ นี่คือความหลงไม่รู้ของใจก็เป็นโมหะ โมหะตัวนี้ จะนำไปสู่ ความเห็นผิด คือมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิจะนำปฏิสนธิในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน
พระอาจารย์คะคืองั้นถ้าอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ มีความเข้าใจว่า ฉันไม่อยากคิดเลยอ่ะถ้าความเห็นแบบเนี้ย
อืม
มันก็เท่ากับถ้าถ้าจะเทียบก็คือเหมือนฉันไม่อยากให้มีระบบย่อยอาหารเลย คือไม่รู้เลยด้วยซ้ำอ่ะว่าร่างกายเราอ่ะมันทำของมันเองมีระบบย่อยอาหารระบบทางเดินหายใจ
อืม อืม
แล้วก็รวมไปถึงถ้าเป็นอันนี้คือทางกายถ้าเป็นระบบทางจิตก็คือระบบคิดระบบจำเขาก็ทำงานของเขาเองแต่ด้วยความปกติของเราอ่ะที่เราไม่รู้ว่าไอ้ระบบพวกนี้เขาทำงานของเขาเองเนี่ย
อืม อืม อืม
จึงกระโดดเข้าไปงับสิ่งที่มันทำงานของเขาเองเช่น
อืม
เขาโชว์ภาพเอ่อเราเคยทำผิดในอดีตขึ้นมานั่นคือหน้าที่ของ สัญญาเหมือนหน้าที่ของระบบย่อยอาหารที่เขาทำของเขาเองออโต้
อืม อืม
แต่พอเราไม่รู้เนี่ยเราก็เลยไปงับสิ่งนั้นมาเป็นเรา
ใช่
แล้วก็เลยสร้างกรรมใหม่
ใช่
จากเหตุของการไม่รู้ครั้งนั้น
ใช่
แต่ถ้าวันนี้คุณแค่รู้ว่าอ๋อนี่คือระบบสัญญาขันธ์นางทำงานของนางนะ
อืม
อ่ะดูซิอ่ะเราเข้าไปทักมันแบบที่พระอาจารย์สอนว่าความจำเกิดขึ้นในจิตจิตนี้มีความจำเกิดขึ้นความจำกำลังปรุงแต่งจิตนี้จิตนี้กำลังถูกความจำปรุงแต่ง
อืม อ่า
พอดูไปปุ๊บระบบเขาก็จะค่อยๆหมดวาระของเขาไปเอง
ใช่
หลังจากนั้นก็ไม่เป็นเหตุเป็นกรรมเป็นภพเป็นชาติต่อ
อืม
และไอ้ตัวที่มันดีท็อกซ์ออกมาความจำที่เราพยายามเก็บไว้มันจะถูกระบายออกมาเรื่อยๆระบายออกมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วเราก็ทักมันไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะหมดของมันเอง
อืม
แต่ที่ผ่านมาวันนี้ที่มันยังไม่หมด ก็เพราะว่าไม่พยายามเข้าไปรู้มันด้วยแถมยังจะไปทำตอบต่อกับมันเช่นกดมันไว้ปฏิเสธมัน
ใช่ อืม
มันเลยยิ่งพอกพูนอยู่ในจิตของเรา
อืมอืม
ไปเรื่อยๆ
ความผิดพลาดของนักปฏิบัติคือหนึ่งไม่ได้ทำความเข้าใจเรื่องขันธ์ สองไม่รู้เรื่องอารมณ์ของขันธ์อารมณ์ที่มาปรากฏกับขันธ์น่ะอ่าถ้า เวทนาก็สุขทุกข์ไม่สุขทุกข์มาปรากฏกับเวทนาขันธ์เรื่องราวที่เป็นอดีตมาปรากฏกับสัญญาขันธ์ความคิดการตึกนึกมาปรากฏกับสังขารขันธ์ สภาพที่ รับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจปรากฏกับวิญญาณขันธ์แต่เนี่ยเราไม่รู้รับเราไม่ได้เรียนรู้ขันธ์เราก็ไม่ได้เข้าใจอารมณ์ของขันธ์และไม่รู้ว่าการถ่ายเทอารมณ์ ที่มันถ่ายเทแต่ละครั้งเนี่ยอดีตจริงๆเนี่ยมันคือการถ่ายเทอารมณ์อันหนึ่งเหมือนกัน คำว่าถ่ายเทก็คือเรื่องราวที่มันเคยเก็บสะสมไว้แล้วไม่ได้ถูกปลดปล่อยออกมา เพราะเราเคยกดด้วยวิธีการต่างๆหรือปิดไม่ให้มันเกิดขึ้นและ ทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถูกรับรู้จากเรา แต่เราก็ไม่สามารถที่จะปิดมันได้จริงๆเพราะว่าธรรมชาติเหล่านี้มันจะมีการถ่ายเทโดยตัวของมันเองไม่ได้อยู่ขึ้นกับการควบคุมของเราแต่เราไม่ได้เข้าใจมันตามความเป็นจริงเราจึงพยายามบังคับแล้วกลายเป็นทุกข์และเป็นปัญหาและเกิดตั้งคำถามว่าเขาจมปักอยู่กับอดีตตลอดและปฏิบัติก็ไม่ก้าวหน้าไปไหนไป จากจุดเดิมเนี่ยไปต่อไม่ได้เลยก็ผูกติดอยู่กับวงจรของความคิดที่เป็นอดีต ก็คืออยากพยายามกำจัดนั่นเองแต่ไม่เข้าใจธรรมชาติของการถ่ายเทอารมณ์เมื่อไม่เข้าใจการธรรมชาติของการถ่ายเทอารมณ์ ก็นี่แหละเป็นวงจรผูกติดอยู่อย่างเงี้ยตลอดจริงๆทางออกมันมีเพียงแต่ท่านไม่เข้าใจ ท่านท่านก็ไม่รู้ศึกษาทางไหนก็ตามแต่แต่ถ้าไม่เข้าใจระบบขันธ์ไม่เข้าใจระบบอารมณ์ของขันธ์แล้วก็ไม่เข้าใจอารมณ์ที่ถ่ายเทออกมาและไม่เข้าใจการทักอารมณ์เนี่ยถ้าไม่เข้าใจระบบพวกเนี้ย ยากมากเลยที่จะแก้ไขหรือสร้างทางออกให้กับจิตได้จริงๆ
อืม เคยมีคนหนึ่งทำสิ่งที่ทำให้เราโกรธแค้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับเรา แล้วมันก็ถูกระบายออกในขณะเดินจงกรม แล้วเราก็ไม่รู้จักณตอนนั้นอะเรายังไม่รู้จักว่ามันเป็นการระบายออกอะของการถ่ายเทอารมณ์อะเราก็พยายามปัดทิ้ง
การถ่ายเท อืม
ปัดทิ้ง ปัดทิ้ง เอ่อ ครั้งนั้นยังไม่เจอพระอาจารย์ ครั้งนั้นอะเป็น เป็นพระอาจารย์ตัน พระอาจารย์ตันบอกว่าถ้าสู้ไม่ไหวก็ปล่อยให้มันคิดไปเลย
อืม อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอแล้วเราก็ปล่อยให้มันคิดนะคะ ณตอนนั้นน่ะมันก็ถ่ายเทออกไปโดยที่เราไม่รู้ว่ามันคือวิธีการถ่ายเทอารมณ์อะไรเงี้ยค่ะ จนพอมาเจอพระอาจารย์ต้นเนี่ย พระอาจารย์ต้นสอนกำกับลงไปอีกว่าในขณะที่ถ่ายเทอารมณ์อ่ะเราดู แบบผู้เข้าใจว่าเนี่ยมันคือการทำงานของทั้งสังขารทั้งสัญญาที่มันปรุงกันออกมา เราก็เข้าไปทักมันตรงๆว่านี่คือการทำงานของมัน
อืม อืม
คือเข้าเข้าไปทำความเข้าใจกับมัน
อืม
กลายเป็นว่าไอ้ของเก่าอ่ะ มันหมด ลองถ้ามันออกมาเราทักมาเลยนี่คือการทำงานของสัญญาขันธ์สัญญาขันธ์กำลังเข้ามาปรุงสัญญาแปลว่าความทรงจำเนาะ ก็ปล่อยให้มันระบายออกมา ถ้ามันเยอะหน่อยมันอาจจะอยู่ประมาณวันนึงอะแต่ถ้าสมมุติว่าเราทำอย่างเงี้ยบ่อยๆอะ มันจะไม่ มันไม่ค่อยข้ามคืนเว้นแต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่แล้วเราไม่ได้เข้าไปดูมันจริงๆมันอาจจะข้ามสักหนึ่งคืนอย่างเงี้ยค่ะแต่มันยังไงก็ไม่เกิน วันหนึ่งกับคืนหนึ่งไงไม่เกินหรอกถ้าเราเข้าใจมันจริงๆนะ
อืม
ฝากไว้ค่ะ
<laughs> ความเห็นมันเป็นทัศนะของใจ ทัศนะของใจเนี่ยคือสิ่งที่ประกอบมาจากขันธ์นั่นหมายถึงว่ากลุ่มสังโยชน์ทั้งหลายเนี่ย มันอาศัยทิฏฐิเกิด สิ่งที่อาศัยทิฏฐิเกิดมันมันอยู่บนทิฏฐิแต่บนทิฏฐินั่นน่ะทิฏฐิมันเป็นสิ่ง ที่ ถูกแสดงออกของเป็นตัวแสดงออกของขันธ์ห้า ก็คือจิต ที่เขาแสดงทิฏฐิต่อขันธ์เองคือจิต เห็นขันธ์ห้าว่าเป็นตน เห็นตนว่าเป็นขันธ์ห้าเห็นขันธ์ห้ามีในตนเห็นตนมีอยู่ในขันธ์ห้าความเห็นตัวนี้แหละก่อให้เกิดสังโยชน์สังโยชน์ไม่ได้เกิดที่ขันธ์แต่เกิดที่ความเห็นของขันธ์ ของร่างกายของชีวิตเรานี่แหละของตัวเรานี่แหละ ทั้งสังโยชน์ข้อที่หนึ่งจนถึงสังโยชน์ข้อที่สิบ อยู่บนทิฏฐิ ถ้าบอกว่าทิฏฐิเป็นอะไรล่ะจะเป็นสังขารเป็นสังขารขันธ์ไหม ไม่ใช่สังขารขันธ์ เป็นเป็นสังขารทั่วๆไป เป็นสังขารเจตสิกก็ว่าได้ เพราะสังขารขันธ์นี่คือทำทุกข์ให้ปรากฏ ถ้าเป็น กายก็คือแก่ให้ปรากฏเจ็บให้ปรากฏตายให้ปรากฏถ้าเป็นสังขารร่างกายแต่ถ้าเป็นสังขารทางจิตใจก็คือทำให้ความพลัดพรากปรากฏ เศร้าโศกเสียใจปรากฏพิลี้พิไลรำพันปรากฏปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นปรากฏ ประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักปรากฏอย่างเงี้ย พลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักความคับแค้นทางใจปรากฏสิ่งเหล่านี้แหละคือเรียกว่า สังขารทางจิตอ่าก็นับเป็นขันธ์ได้แต่ถ้าจะเอา เอาสังโยชน์ ที่เกิดแหล่งเกิดของเขาเนี่ยอยู่ที่ความเห็นผิด ฉะนั้นเวลาดับเนี่ยก็ดับที่ความเห็นผิด
ขอสอบถามนะครับเวเวลาท่องพระรัตนตรัยแล้วพยายาม ตั้งตรงใจแต่จะมีความรู้สึกจี๊ดๆที่กลางหน้าผาก คือเหมือนพยายามจะกำหนดไปที่ตรงกลางอกอะครับแต่ว่าเขามีความรู้สึกจี๊ดๆที่ตรงกลางหน้าผากเขาควรจะต้องทำยังไงคะอาจารย์
อ๋อ อืม วิธีการก็คือ อย่าเพิ่งพยายามเพ่งจดจ่อบังคับหรือควบคุมให้รับรู้อยู่ที่ท่ามกลางอกแต่พยายาม ลองหลับตาลงไปหายใจเข้าไปลึกๆและผ่อนออกสักสามครั้ง แล้วลองมองไปที่ท่ามกลางอกคำว่ามองเนี่ยใช้การระลึกรู้ไปตามความรับรู้ที่เราสามารถรับรู้ได้ที่เป็นเป็นธรรมชาติการรับรู้ได้ที่เป็นธรรมชาติคือสามารถรับรู้ได้ว่าหัวแม่เท้าเราอยู่ที่ไหนโดยไม่ต้องหันไปมอง แล้วก็ใบหูเราอยู่ตรงไหนโดยที่ไม่หันไปมองกระดูกสันหลังเราอยู่ตรงไหนโดยไม่สามารถมองเห็นมันได้แต่เรารับรู้ได้การรับรู้ได้อย่างนี้แหละให้เป็นการรับรู้ธรรมชาติแบบนี้ให้รับรู้ที่ท่ามกลางอกเมื่อเราไปรับรู้ที่ท่ามกลางอกเราจะเห็นความคิดผุดปรากฏขึ้นที่นั่นเมื่อเราเห็นความคิดผุดปรากฏขึ้นที่นั่นให้เราระลึกถึงโอเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถที่นั่น ไอ้จี๊ดจี๊ดที่หัวก็จะค่อยๆหายไป
ครับ คำถามต่อไปจากคุณปอแป้งนะครับเคยนั่งสมาธิปกติจะมืดและเป็นสีดำแต่มีครั้งที่นั่งสมาธิแล้วมีสีเกิดขึ้นเป็นปกติไหมคะ
ก็เป็นปกติ เป็นปกติแบบนั้นมันปกติของสิ่งที่เป็นปกติมันมีหลากหลายปกติแบบมืดปกติแบบสีแบบปกติแบบแสงสว่างปกติแบบ เจ็ดสีบ้างปกติแบบไม่มีอะไรสักอย่างก็ก็มีอันนี้ก็คือปกติ ของการทำสมาธิจะเป็นอย่างนี้ คือในความหมายของพระอาจารย์ก็คือเมื่อเราเรียนรู้ขันธ์ทั้งห้าแล้วว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เป็นแบบไหนอย่างไรเกิดยังไงระดับอย่างไร เข้าใจมันอย่างถ่องแท้แล้วเราลองมองหาจุดที่เป็นปัญหาสำหรับเรา ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับเรามันเนี่ยมันอิงอาศัยขันธ์ไหนเกิด ถ้ามันอิงอาศัยสัญญาก็จับที่สัญญาถ้ามันอิงอาศัยสังขารก็จับที่สังขาร จับตัวเดียวทีนี้ถ้าเราจับตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยแล้วถ้ามีขันธ์อื่นเด่นชัดขึ้นมาเราจะต้องไปดูไหมไม่จำเป็น ดูขันธ์เนี้ยจนทะลุปูโป่ง จนแจ่มแจ้ง จนชัดเจน ถ้าตัวนี้รู้อย่างทะลุปูโป่งแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วจิตมันจะไม่ดูเพราะมันจะรู้แล้วมันจะไปดูอันที่ยังไม่รู้ ตอนนั้นเราถึงจะเลือกที่จะดูอันอื่นต่อไปได้ในขันธ์อื่นแล้วก็รู้ขันธ์นั้นให้ชัดเจน ทะลุปุโป่งแจ่มแจ้งว่าเกิดยังไงปรุงแต่งจิตเราอย่างไรแล้วก็ดับไปอย่างไรหลังจากการดับไปแล้วจิตเราเป็นอย่างไร
เหตุรถชนตรงทางม้าลายแล้วว่าตอนนี้เป็น brain dead แล้วค่ะเป็นสมองตายแล้ว รอหมอบอกว่าก็แค่รอให้อวัยวะต่างๆค่อยๆปิดตัวของเขาลงไปเองระหว่างที่รอเนี้ยทำอะไรได้บ้างเบื้องต้นหนูก็ให้เขาคือแม่ brain dead ไปแล้วนอนนิ่งแล้วเขาก็รัตนปริตรแล้วก็ ใช้อธิษฐานจิตให้ อำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยโน้มนำพาจิตของคุณแม่เนี่ยไปสู่สุคติภูมิเบื้องต้นเนี่ย เออหนูบอกไปประมาณนี้มีอะไรพระอาจารย์เพิ่มเติมได้บ้างไหมคะ
อยากให้เข้าใจว่า สมองตายแต่ว่าจิตยังไม่ตายเพราะจิตยังไม่ใช่ธรรมชาติที่จะตายได้แต่มันเกิดดับได้แต่ไม่ใช่การตาย เมื่อจิตยังไม่ตายแสดงว่าจิตยังรับรู้สภาพการต่างๆจากภายนอกได้อยู่เมื่อจิตยังรับรู้อยู่ ก็หมายถึงว่าเราสามารถกระทำ สิ่งต่างๆจากภายนอกเข้าไปสู่ภายในให้จิตเกิดการรับรู้ เมื่อเราสามารถทำสิ่งที่อยู่ภายนอกเข้าไปอยู่ในภายในได้ จุดสำคัญที่สุดคือการสร้างการรองรับทางจิต ที่เรียกว่าสร้างคตินิมิตการสร้างคตินิมิตเนี่ย เราควรจะใช้บท พระรัตนตรัยในการ บทรัตนปริตเนี่ย โดย อาศัยบทสัจจวาจาในบทท้ายที่ลงท้ายว่าด้วยสัจจวาจานี้ขอกระแส แห่งพระรัตนตรัยจงเป็นคตินิมิตรองรับจิตใจ แม่ของข้าพเจ้า ไว้ เมื่อถึงคราวที่จิตนี้ จุติคือดับ ขอกระแสแห่งพระรัตนตรัยนี้จงรองรับเข้าสู่สุคติภูมิในสัมปรายภพอันไร้ทุกข์เบื้องหน้าเถิด อธิษฐานอย่างเงี้ย จิตเราไม่ได้มีเพียงแค่ปรากฏขึ้นในชาตินี้เท่านั้นแต่มันเคยมีมาหลายภพหลายชาติในวัฏฏะแห่งการเวียนว่ายตายเกิดการเวียนว่ายตายเกิดในแต่ละภพแต่ละชาติเราไม่ได้เกิดเพียงแค่ล้านชาติแต่เราเกิดมากกว่าล้านชาติเรียกว่าอเนกชาติอเนกก็คือเอกะแปลว่าหนึ่งอนะก็คือไม่ใช่หนึ่งอเนกชาติไม่ใช่ชาติเดียวนั่นหมายถึงว่ามากกว่าล้าน นะแล้วก็ การที่มันเกิดแต่ละครั้งมันจะเก็บเกี่ยวเรื่องราวความรู้ต่างๆสะสมไว้ในตัวมัน ฉะนั้นมาในชาตินี้เราเรียนรู้เท่าที่เราได้เติบโตขึ้นมานั่นคือส่วนความรู้ของเราตั้งแต่ตอนที่เราเรียนรู้มาจนถึงทุกวันนี้แต่ส่วนที่จิตมันรู้มาก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าเราไปเห็นความรู้ตรงนั้นแล้ว มันคือความรู้ที่มันสะสมมาก่อนหน้านี้ ยาวนานและยาวไกลและภพชาตินี้ก็เป็นภพชาติหนึ่งที่มันได้เรียนรู้เพื่อจะสะสมไปเป็นความรู้ในแบบนั้นอีกในภพชาติต่อไปวิธีการพระพุทธเจ้าที่พระองค์ รู้เข้าใจธรรมชาติของกายกับจิตที่มัน เกิดเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาตินี้พระองค์จึงพยายามในการที่จะสอนและชี้ให้เราได้เห็นว่าเราจะสืบต่อสิ่งเหล่านี้ที่เป็นกระบวนการแห่งความทุกข์อย่างเงี้ยให้กับเราต่อไปอีกหรือไม่ถ้าเราไม่สืบต่อมันเราก็มาเข้าสู่กระบวน ในรูปลักษณ์ของความเป็นสังขารคือการปรุงแต่งทั้งความรู้ก็ปรุงแต่ง และสิ่งที่เรากำลังรู้เนี่ยก็สิ่งที่ปรุงแต่งแม้แต่ฟังพระอาจารย์นี่ก็คือปรุงแต่งแต่เราแบ่งการปรุงแต่งไว้เป็นสองก็คือสิ่งที่ประกอบไปด้วยกุศลกับอกุศลกุศลควรเจริญขึ้นอกุศลควรละให้เข้าใจอย่างนี้
คำถามต่อไปนะครับพระอาจารย์ อะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพและอะไรไม่ควรเสพครับ
มิจฉาทิฏฐิเป็นสิ่งที่มีโทษสัมมาทิฏฐิเป็นสิ่งที่ไม่เป็นสิ่งที่ไม่มีโทษ มิจฉาทิฏฐิเป็นสิ่งที่มีโทษพระองค์จึงตรัสโทษของมิจฉาทิฏฐิว่าหนักที่สุดในบรรดาโทษทั้งหลายสัมมาทิฏฐิเป็นสิ่งที่ไม่มีโทษพระองค์จึงตรัสว่าสัมมาทิฏฐิอันบุคคลเจริญให้มากกระทำให้มากย่อมนำไปสู่ ความสุขความเจริญและความพ้นทุกข์ได้ อะไรควรเสพกุศลธรรมควรเสพอกุศลธรรมไม่ควรเสพ